แต่อยากให้โฟกัสเรื่องใหญ่ครับก็คือระบบสุขภาพกทมในเรื่องของปัญหาใบส่งตัวอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นโยบายรักษาทุกที่เนี่ยมันเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทย 45 จังหวัดโปรโมทแล้วจัดอีเวนต์แล้วเหมือนจะทำได้จริงแต่พอกลับมาดูในกรุงเทพมหานครซึ่งมีความซับซ้อนยังไงผมไปตามผู้ป่วยคนหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยคนใช้สิทธิ์บัตรทองครับไปดูว่าเขามีปัญหาใบส่งตัวยังไงแล้วเขาตั้งคำถามด้วยครับว่าอย่างเนี้ยถ้ายังมีปัญหาเรื่องใบส่งตัวแบบเนี้ยนโยบายรักษาทุกที่ของรัฐบาลเนี่ยมันคงทำได้ไม่จริงครับ
เปิดมามีแต่คุยเป็นเพื่อนกัน ตอนเช้า ทำงานไม่ทุกวัน
หญิงชราวัย 79 ปีมีภาวะสมองเสื่อมและป่วยหลายโรครุมเร้าทั้งหัวใจไตเบาหวานและกระดูก ต้องเข้าออกโรงพยาบาลระดับตติยภูมิเป็นประจำเพื่อพบแพทย์ตามนัด หมอบอกว่าเธอพร้อมจากไปทุกเมื่อ สริญญาวงศ์ถาวรมั่นลูกสาวของมายุรีต้องดูแลแม่อย่างใกล้ชิด ถ้าไม่มีสิทธิ์บัตรทองครอบครัวคงล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล ก่อนวันที่ 1 มีนาคม 2567 สริญญายังพาแม่ไปพบหมอทั้งโรงพยาบาลจุฬาและศิริราชโดยขอใบส่งตัวเพียง1ครั้งอยู่ได้นาน 6 เดือนถึง 1 ปีไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมา
ตั้งไปเดี๋ยวเราอายุสั้น
แต่2 เดือนแล้วหลังสปสช.เปลี่ยนรูปแบบการจ่าย เธอต้องวิ่งไปขอใบส่งตัวใหม่ทุกโรคจากคลินิกชุมชนอบอุ่นตามสิทธิ์และต้องขอเจรจาหลายครั้งกว่าจะได้ใบส่งตัวซึ่งมีอายุเพียงเดือนเดียวและต้องกลับมาขอใหม่ทุกครั้งเมื่อต้องพาแม่ไปพบหมอ
เขาก็บอกว่าทางถ้าออกของศิริราชเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนออกหรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธการออก เขาอ้างว่าไม่มีใบสรุปประวัติ เราก็จะมีแค่ใบรับรองแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบที่ อย่างเงี้ย ใบรับรองแพทย์ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เอามาให้เขาดูก่อน เพราะว่าเราอย่างเงี้ยเวลา เมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นใบส่งตัวแล้วก็จะมีให้เขียนหมอตอบกลับ ว่าเป็นยังไง
เมื่อเร็วๆนี้แม่ของเธอน้ำท่วมปอดต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬากระทันหันทำให้เธอไม่มีเวลาไปขอใบส่งตัวจนเกือบจะต้องจ่ายเงินเองแต่เจรจากับโรงพยาบาลจนสามารถเบิกจากกองทุนฉุกเฉินของบัตรทองได้
5,304 บาทใช่ไหมคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้สริญญาตั้งคำถามถึงนโยบายรักษาทุกที่ของรัฐบาลว่าจะเป็นจริงได้แค่ไหน
การที่ออกมาดิ้นรนในการขอใบส่งตัวหนึ่งคือ เรามีแม่คนเดียวเนาะ แล้วพ่อเราเสียไปแล้วอย่างที่แม่บอก แล้วเราก็ ความกตัญญูความรักเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่เรื่องสิทธิ์เนี่ย แล้วก็บวกกับภาวะโรค ที่เราถามต้นสังกัดทุกที่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคลินิกสวส โรงพยาบาลเลิศศิลป์ทุกคนก็สรุปแล้วว่า ไปรักษายังโรงพยาบาลที่คุณเคยรักษาจะดีกว่าเพราะผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้ว ให้ช่วยคิดกว้างๆแล้วก็ คิดถึงประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้ป่วย ก่อนเงินนะคะเพราะเงินน่ะพวกคุณคิดแล้วก็บริหารอยู่แล้ว
การขอใบส่งตัวครั้งล่าสุดเพื่อใช้ในเดือนถัดไปสริญญาได้รับแจ้งจากคลินิกชุมชนอบอุ่นว่ากำลังจะขอยกเลิกสัญญากับบัตรทองเพราะขาดทุน หากเป็นเช่นนั้นเธอยังไม่รู้ว่าต้องไปขอใบส่งตัวจากคลินิกไหน ปัญหาเรื่องใบส่งตัวที่กรุงเทพมหานครอาจจะบอกว่ามันคือความต่างครับอย่างระบบในต่างจังหวัดที่บอกว่าทำเรื่องรักษาทุกที่ได้ง่ายเพราะว่าโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยให้บริการส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแต่พอย้อนกลับมาที่กทมเนี่ยมันจะมีโรงพยาบาลหลายสังกัดมากเพราะฉะนั้นการส่งตัวการเบิกจ่ายเงินการตามจ่ายนี่คือปัญหาที่ซับซ้อนในกรุงเทพมหานครแล้วคนที่จะเคาะเรื่องระบบการจ่ายเงินก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานบอร์ดสปสช.ปัญหานี้อย่างที่เห็นไปในเคสนี้ยืดเยื้อมา2เดือนแล้วนะครับคุณรุ่งโรจน์แล้วก็ยังดูจะมีทีท่าว่าถ้ายังแก้ไม่จบเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงอย่างทิ้งท้ายไว้เนี่ยคือคลินิกชุมชนอบอุ่นหลายที่เนี่ยเขาไม่มีเงินละเขาขาดทุนเขากำลังจะขอยกเลิกสัญญากับบัตรทองถ้าเขาขอยกเลิกสัญญาเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณยายคนเมื่อสักครู่นี้ที่อาจจะมีสิทธิ์ประจำกับคลินิกชุมชนอบอุ่นสักที่หนึ่งก็อาจจะเกิดสิทธิ์ว่างแล้วก็ไม่รู้ครับว่าจะไปขอใบส่งตัวจากหน่วยปฐมภูมิไหนอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการรวมตัวกันนะครับมีการรวมรายชื่อถึง400รายชื่อของกลุ่มผู้ป่วยบัตรทองในกทมเพื่อที่จะมองหาครับมองหาดูว่ามันยังมีความหวังอะไรอยู่อีกบ้างที่จะ
ครับ
ทำให้แก้ปัญหาเรื่องใบส่งตัวได้ก็เลยเดินเข้าไปหาที่กทมบอกว่าคุณก็มีศูนย์บริการสาธารณสุขอยู่ประมาณ69แห่งซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิอยากจะให้ขอเปิด สิทธิ์ในศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง69แห่งของกทมเนี่ยเปิดออกมาให้ประชาชนได้เข้าไปใช้บริการได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้บริการอยู่กับคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยท้อใจมากท้อแท้ละเหนื่อยละไม่อยากที่จะไปขอใบส่งตัวไม่อยากที่จะไปเจรจาขอใบส่งตัวซ้ำๆหลายรอบก็เลยขอให้กทมเนี่ยมารับ ช่วงต่อดูแลประชาชนได้ไหมลองไปฟังนะครับว่ากรุงเทพมหานครรับเรื่องนี้แล้วตอบคำถามนี้ยังไงครับ
ก็มีการเตรียมข้อมูลในเบื้องต้นนะครับว่าตอนนี้มีประชากรที่ใช้สิทธิ์ปฐมภูมิเนี่ยประมาณ 900,000 คนใน 69 ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยเรามีประชากรที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็หลากหลายกันไปนะครับหลักพันจนถึงหลักหมื่นทีนี้เนี่ยเราคงต้องขอไปดูพิจารณาครับว่าศูนย์บริการสาธารณสุขไหนพื้นที่ไหนบ้างที่ยังสามารถรองรับประชาชนหรือประชากรได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่ารวมถึงต้องหารือกับทางสปสช.แล้วก็ทางเครือข่ายเขียวอุ่นเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวต่อไปนะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ากทมจะรองรับสิทธิ์ของประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่มากเลยครับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในกทมที่เขาไม่อยากอยู่กับคลินิกและอยากย้ายมาอยู่กับศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมเนี่ยกทมจะรองรับได้หรือไม่นะครับซึ่งวันจันทร์นี้นะครับคุณชัชชาติซึ่งเป็นผู้ว่ากทมแล้วก็นายแพทย์เจเด็จเพิ่งที่จะส่งหมายเชิญนักข่าวครับไปดูว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับแต่อีกความหวังหนึ่งของกลุ่มผู้ป่วยบัตรทองในกทมก็มีความหวังเพราะว่าเพิ่งจะมีการปรับครม.ไปเพิ่งจะเห็นคุณสมศักดิ์เข้ากระทรวงก็พูดถึงฝากประเด็นนี้ไปถึงรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยครับว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ให้พวกเขาได้หรือไม่ครับ
อยากจะฝากวิงวอนขอให้ ท่านรัฐมนตรีคนใหม่อะค่ะท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรบกวนช่วยลงมาดูผู้ป่วยกทมหน่อยค่ะตอนนี้พวกเราลำบากกันมากเราไม่อยากจะเป็นประชากรชั้น2ที่บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่พวกเราไม่สามารถได้ใช้อ่ะสปสช.เขต13ของเราเนี่ยค่ะเป็นเขตเดียวที่ยังมีปัญหาอยู่ทั้งที่เขตอื่นเรามองตากันปิบๆเพื่อนบ้านเราปทุมธานีคุณถือบัตรประชาชนใบเดียวเข้ารักษาโรงพยาบาลได้เลยแต่กลายเป็นว่าเราจะไปรักษาโรงพยาบาลตามใบนัดตามสิทธิ์ที่เราพึงมีที่เรารักษาโรคเรื้อรังอยู่แล้วเรายังต้องกลับไปขอคลินิกคุณคะขอเข้าไปรักษาโรคไตหน่อยได้ไหมคะขอเข้าไปรักษาโรคมะเร็งหน่อยได้ไหมคะแต่โดนคลินิกปฏิเสธอย่างเงี้ยค่ะ คือก็เลยมองว่า อยากจะให้ทางผู้ใหญ่หรือรัฐมนตรีคนใหม่นะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินน่ะเข้าลงมาดูแลหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐานะคะช่วยลงมาดูหน่อยเพราะณตอนนี้ ปัญหาบัตรทองปัญหาใบส่งตัวอันเนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดย ยั่งยืนเลยอะค่ะ
ครับและเมื่อถึงวันที่รัฐมนตรีสมศักดิ์เข้ากระทรวงครับผมก็ตามไปที่กระทรวงไปรับคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็บรรยากาศนะครับมีข้าราชการมาต้อนรับมากมายนะครับและข้าราชการเหล่านี้แหละเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยดูแลให้รักษาทุกที่เนี่ยมันเป็นไปตลอดรอดฝั่งนอกจากคำถามในเรื่องของกัญชาแล้วก็ยาเสพติดที่อย่างที่บอกไปว่าคุณสมศักดิ์อาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้และก็ตอบคำถามเหล่านี้ได้อย่างฉะฉานแต่ถ้าเกิดว่าผมนำคำถามของประชาชนคนเมื่อสักครู่นี้ไปถามกับรัฐมนตรีสมศักดิ์ในเรื่องของใบส่งตัวในเรื่องของนโยบายรักษาทุกที่ในกทมคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่อาจจะเรียกได้ว่ามือใหม่อาจจะยัง ต้องมาทำความเข้าใจปัญหาเชิงเทคนิคแต่โดยเซนส์แล้วท่านจะตอบปัญหานี้จะตอบคำถามนี้กับประชาชนอย่างไรลองไปฟังคำตอบจากรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับ
ไปเอา30 บาท ยกระดับ30 บาทดีกว่า
อยากถามเรื่อง30 บาทเนี่ยครับคือต่างจังหวัดเนี่ยได้รับคำชมมากว่าเข้าได้ทุกโรงพยาบาลแต่ว่าท่านพอจะทราบไหมครับว่าคนกทมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักษาทุกที่มากเลยครับยังต้องมีใบส่งตัวแล้วก็เห็นว่ามีการรวมศูนย์กันเขาอยากจะเข้ามาเจอท่านด้วยครับ
ครับ ดีนะฮะเดี๋ยว
ตรงนี้ท่าน
อยากฟัง
จะแก้ปัญหาให้เขายังไงครับเพราะว่าบางคนมีหมอนัดก็ไปโรงพยาบาลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ เข้ามาเดี๋ยวจะรับ ได้เต็มที่ไม่มีหลบนะครับมาพูดคุยกันแล้วก็ เราจะ ปรับสภาพยังไงเพราะในกรุงเทพมีโรงพยาบาล เยอะมีเอกชนก็เยอะอันนี้เราก็ต้อง ดู อุปสรรคปัญหาในขณะในพื้นที่ที่เราทำได้แล้วเนี่ยเราก็ทำแต่ก็จะพยายามให้เร็ว
ครับเขาบอกว่าถ้ากรุงเทพแก้ไม่ได้คือรักษาทุกที่ก็ไม่จริงเลยนะครับที่เรื่องความกังวลของท่านในกรุงเทพ
เอาครับครับ
มันมองว่ามีความท้าทายยังไง
โอเคขอบคุณมากที่บอก
คือในกรุงเทพท่านมองว่าจะไปคุยอะไรยังไงเพราะว่าท่านเองก็เป็นประธานบอร์ดสปสช.ด้วยครับ
เราต้อง ครับก็ต้องทำให้ได้นะแต่ว่า เราต้องคุยกัน เราอย่าเพิ่งไปประกาศเลยว่าเอ้ยฉันจะทำอีก3 วันทำได้อะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวก็ มากัน รับไม่ไหวนะครับอันนี้ ต้องทำนะแต่ว่า ต้องเคลียร์ปัญหาให้หมด นะครับปัญหาที่ ผู้คนเยอะหนาแน่นคลินิกเอกชนก็เยอะต่างๆเนี่ยทำอย่างไรให้ทุกอย่างมาลงตัวเราค่อยประกาศ
ท่านคะยังยืนยันไหมคะคือก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีท่านเก่าอะค่ะเคยบอกว่าภายในปีนี้จะรักษาทุกที่ได้ทั้งประเทศอะค่ะ ตรงนี้ทางพรรคเพื่อไทยยังยืนยันข้อมูลตรงนี้ไหมคะท่าน
ก็เรายืนกันอยู่นี่ทุกคนนะก็เดี๋ยวเราก็ต้องยืนยันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้เรียบร้อยแต่เราอย่าไปทำแบบ หยาบๆไปเอานะครับ
ก็ยืนยันว่าจะสามารถใช้รักษาทุกที่ได้ทั่วประเทศแต่โจทย์ใหญ่อย่างที่บอกไปคืออยู่ที่กรุงเทพมหานครถ้ากรุงเทพมหานครยังติดปัญหาเรื่องใบส่งตัวเชื่อมต่อข้อมูลไม่ได้ตกลงเรื่องระบบการจ่ายไม่ได้เนี่ยรักษาทุกที่ทั่วประเทศมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้จริงนะฮะเราให้ฟังเสียงของรัฐมนตรีสมศักดิ์ยาวๆเพราะว่าเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวพันกับความเป็นความตายของคนไทยโดยเฉพาะในกทมที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยครับไม่สามารถไปหาหมอได้เนี่ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องใหญ่หนึ่งที่อยากจะให้สังคมได้ตื่นตัวไปไม่แพ้ในเรื่องของทั้งยาบ้าและกัญชาซึ่งเดี๋ยวเราคงได้มาพูดคุยกันต่อทีนี้ถามว่าปัญหานี้จะมีทางออกยังไงนะฮะโฟกัสแค่เฉพาะพื้นที่ในกทมผมก็เลยไปถามกับนักวิชาการที่ซึ่งเป็นคนที่วิจัยระบบสาธารณสุขเขตเมืองเขาก็บอกว่าจริงๆควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายครับรูปแบบการจ่ายเงินจากบัตรทองไปยังหน่วยบริการเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นเหมาจ่ายอยู่เมื่อก่อนเป็นแบบจ่ายรักษาเท่าไหร่ก็จ่ายตามจริงแต่พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้มันก็เกิดปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นจุดสมดุลของเรื่องนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังข้อเสนอนะครับจากนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้ครับ
หลักของชาวบ้านตอนนี้คือเรื่องการต้องไปขอใบส่งตัวเนาะแล้วก็พอไปขอแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้บางที่ก็โดนปฏิเสธมา ทีนี้เนี่ยถ้าจะให้คิดไวๆนะครับผมคิดว่า รูปแบบการจ่ายเนี่ยมันควรจะ ยืดหยุ่นแล้วก็ผสมผสาน หน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยเขาก็อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อให้เขาเลี้ยงตัวเองได้เนาะคือเป็นเงินที่เขาซีเคียวแล้วว่าเอ้ยถ้าคุณได้ก้อนนี้ไปคุณพอที่จะให้บริการเบื้องต้นกับคนไข้ได้ โรงพยาบาลเขาก็อยากได้ความมั่นคงเหมือนกันว่าให้การรักษาแล้วได้เงินเช่นกันเนาะผมคิดว่ามันต้อง clear cut เงินก้อนนี้ครับว่าโอเคเงินที่ให้ปฐมภูมิสักก้อนหนึ่งเงินที่ให้โรงพยาบาลสักก้อนหนึ่งมันจะมีเงินที่มันยืดหยุ่นเนาะถ้าใครสามารถทำผลงานได้ดีก็เอาเงินก้อนนี้ไปหรือว่าถ้าคุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้เงินที่มันจะถัวมาให้คนทุกฝ่ายเนี่ยมันก็จะได้ดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีรูปแบบการเงินที่เปลี่ยนไปใหม่จากแบบเดิมครับแต่เป็นแบบที่ผสมผสานแล้วก็ทุกฝ่ายตกลงร่วมกันแล้วก็ยอมรับที่จะรับการจ่ายเงินแบบนี้ครับ
อืม
ครับก็รัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ยืนยันนะฮะว่าจะไปศึกษานะแล้วก็ทำให้เรียบร้อย ไม่อยากจะทำให้มันหยาบๆนะครับ ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้นะครับจะมีท่าทีเป็นอย่างไร เพราะว่าเสียงเมื่อสักครู่ก็เป็นเสียงของคุณวชิรวิทย์นะฮะที่ถามในเรื่องของใบส่งตัวก็คาดว่าหลังจากนี้คุณวชิรวิทย์ก็คงจะนำคำตอบ อีกรอบหนึ่งนะฮะว่าสรุปแล้วจะเรียบร้อยในรูปแบบไหนกลับมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์มาก
ครับผม ครับ